อ่าล่อล่อเบิงของผมเลยครับแม่ แม่ถาเบิงผมเลยครับ ของผมนี่เป็นด้อมด้อมของจริง
ลู ก
จังไดกะโอ
ลูก สมหวังช่วยแม่ด้วยนะลูกให้พี่เข้มแพ้ไปเลยนะลูกถ้ารักพี่เข้มช่วยแม่นะลูกพี่เข้มจะได้หล่อๆนะลูก
มาเราเราลุยหน่อยครับตามพี่เลิฟมูฟพี่ทิพย์พี่
พี่เข้มก็จะได้แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนะลูกนะ พี่เข้มก็จะได้แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนะลูก
ตามทุกๆคนให้หน่อย
พี่เข้มได้แพ้อย่างสมศักดิ์ศรีนะเรากดอินไว้มุกเข้ามาด้วยเลยได้ไหมเนี่ย
มันบอกพ่อวะ
ฮะ
นางเล่นอยู่หรือเปล่า วายประวานมารถ
มันบอก
ไอ้ประวันหล่อจังเลยยาย
มาก
เทพพ่อบ่มีจะคนเลยบ่วะน่ะ เอ็ม วี พีเข้มเฮีย
จะมาค้นอะไรเราพูดให้มันรู้เรื่องเลยสิว้าวอีลีเดอร์
เอ็ม วี พี แค่ไม่มีเลยเหรอ
จ๊ะ
แล้วของมุกอ่ะ
เกี่ยวอะไรกับมุก
เอ้าก็มุกก็ร่วมเล่นด้วยไม่ใช่เหรอ
ได้มุกมันยอมแล้วมันลูกมุกมันเป็นลูกที่ดีไม่ค่อยมีปากมีเสียงแม่บอกให้ทำอะไรมันก็ทำ
โอเค โอเคโอเค